สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Nine Entertain มาแล้วนะครับวันนี้อยู่กับเราสองคนครับผมเทมสุกิจครับ
และฝนนันทกานะคะ มาเรามาอัปเดตข่าวกันค่ะต้องย้อนคุณผู้ชมไปเมื่อคืนนี้หน่อยค่ะ
ใช่
โอ้โห ต้องบอกนะคะ
ได้
ว่าจะพาคุณผู้ชมไปที่สนามบินสุวรรณภูมิแทบแตก
ทำไมครับ
คือแฟนคลับเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพไปด้วยตั้งแต่ประตูทางเข้าเลยนะคะ คุณผู้ชมแฟนๆเนี่ยนะคะก็ไปรอส่งพักโบกอม
ครับ
หรือว่าโบกอมมี่ของพวกเรานั่นเองเดินทางกลับแล้วนะคะหลังจากที่เขาเดินทางมาร่วมงานแฟชั่นโชว์หลุยส์วิตตองเมื่อวันที่หนึ่งนะคะที่ไอคอนสยามที่ผ่านมานั่นเอง
ครับ
เมื่อคืนนี้เขาเดินทางกลับแล้วแฟนๆก็มารอต้อนรับนะคะ เรียกได้ว่ามารอส่งอ่ะ
อืม
อย่างอบอุ่นมากๆ
คือต้องบอกว่าเราไม่ได้เห็นภาพแบบนี้มันนานมาก
ใช่
เกือบสามปีได้
ประมาณสาม ปีแล้วที่ไม่ได้ไปรับไปส่งศิลปินที่เราชื่นชอบกัน
อืม
คุณผู้ชมดูภาพสิแน่นไปหมดทุกพื้นที่
เออ
แล้วโบกอมเขาเป็นคนที่น่ารักมากๆนะต่อให้แฟนคลับแน่นขนาดไหนนะเขาก็แบบโบกมือ
ครับ ครับ
bye bye ส่งยิ้มให้ทุกคนใครมีจดหมายหรือว่ามีดอกไม้มาให้โบกอมเขาก็เดินรับของทุกๆคนเลยนะคะ
อืม ครับ อืม อืมนั่นพี่ฝนหรือเปล่าครับที่ไปส่งตรงนั้น
ค่ะ <laughs> รู้ได้ยังไงคะเนี่ยดิฉันอยู่เหมือนกัน เออ
<laughs> เออ
นี่นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นภาพบรรยากาศสุดแสนจะอบอุ่นนะคะ
อืม
หลังจากที่เราไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้มานานแล้วนะคะ และที่สำคัญครั้งเนี้ยนะคะ ที่เราตื่นเต้นกัน เพราะว่าเป็นครั้งแรกของงานในต่างประเทศของโบกอม หลังจากออกจากกรมทหารด้วยนะคะ
อ๋อ นะครับผม
นี
ซึ่งพอเขาขึ้นเครื่องปุ๊บเนี่ยนะฮะ
่ ค่ะ
ก็ต้องบอกว่ามีช็อตอบอุ่นด้วย เราจะเอาให้เห็นเลยนี่
อืม นี่ไง
คือแฟนคลับเนี่ยขึ้นมาถึงข้างบนเครื่องเลยนะฮะ แล้วก็มากอดกับพักโบกอม
ค่ะ อ่า
ไม่ใช่ครับ นั่นแบมแบมฮะ
ไม่ใช่นั่นแบมแบม
<laughs> แหมเราก็รอพี่แก้อยู่
<laughs> คืออันเนี้ย <laughs> อันเนี้ยเป็นช็อตน่ารักความน่ารักที่
<laughs> เออ
เขาก็นำมาเผยแพร่ให้เราได้เห็นกันนะคะว่าสองซุปตาเขาทักทายกัน
ครับ อา
เมื่อคืนนี้น้องแบมแบมของเราก็เดินทางกลับเกาหลีเหมือนกันไปทำงานนะคะก็เป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นแหละซุปตาทักทายกันแบบนี้นะคะและที่สำคัญนะคะ
อืม เออจริง เออ
คือแบมแบมเขาก็เป็นที่รักของแฟนๆชาวไทยด้วยแล้วก็เลยมีแฮชแท็กเกิดขึ้นเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์นอกจากแฮชแท็กพักโบกอมแล้วก็ยังมีแฮชแท็ก
อืม อืม
our Bam Bam back to Korea ด้วยนะคะนี่และที่สำคัญโบกอมอ่ะเขาทวิตเป็นภาษาไทยด้วยนะนี่นะคะอยากจะให้เห็นเลยนะคะถือช่อดอกไม้ที่แฟนคลับให้มานะคะแล้วก็บอกว่าขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นดูแลตัวเองด้วยแล้วเจอกันใหม่ส่วนภาษาไทยก็มีคำว่าขอบคุณครับน่ารักเนอะ
เออ อา ทวิตอะไรครับ? อืม อา ครับผม เออนี่ก็มีคลิปแบบว่าโบกไม้โบกมือลาแฟ่น
ใช
ๆ ทักทายแฟนๆ
สลางีน่ารักมากๆเลย
นะฮะ โอ้ มาไทยเดินแบบครั้งแรกเราก็อิจฉาแฟนคลับที่ได้ไปตามส่ง
อืม ใช่
ตามดูตามถ่าย <chuckles>
คือ พูดถึงความแต้มบุญเนี่ยต้องเอ่อขอเล่านิดนึงคือมีรุ่นพี่ดิฉันก็ไปเจอโบกอมมานะคะแล้วก็อยากจะบอกว่ามุมเนี้ยโบกอมถึงแม้ว่าจะเป็นช่วง
เออ ครับ อะฮะ
private ของเขานะเวลาลงมาทานข้าวตอนเช้าอ่ะเขาก็ยิ้มทักทายแฟนคลับทุกคนนะคะก็คือแบบ
ครับ อืม
มีความสดใสมาแจกให้กับแฟนคลับชาวไทยแบบเต็มที่เต็มอิ่มไปเลยนะคะ
อืม
นี
แต่ถอด่มาเป็นถอดแมสมาเป็นผมนะไม่ใช่โบกอมนะ
อ้าวเหรอ กล้ามาก <laughs> อ่ะก็ได้อยู่คุณเทมก็น่าร
<laughs> โอั้ยปากหวานนะฮะ
กอืม <laughs>
พักของโบกอมไปก่อนนะฮะ
ค่ะ
มาเรื่องของพระเอกหน้าหล่อคนนี้นะฮะ ที่รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยดูออร่าเจ้าบ่าวเนี่ยจะจับอยู่โอ้โห
โอ้โห
ดูดิ
ออร่าจับเป็นพิเศษ
นี่ขนาดใส่แมสก็ยังรู้เลยว่าคือหมากปริญ
หล่อทะลุแมส
<chuckles> หล่อทะลุแมส
หล่อทะลุแมสจริงๆ คือคุณหมากปริญเนี่ยนะคะ
อืม
ก็เรียกได้ว่ากำลังจะเป็นว่าที่เจ้าบ่าวแหละ เมื่อประมาณเมษายนที่ผ่านมาเขาก็ทำ
ครับ
mission คุกเข่าขอแต่งงานสาวคิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
และที่สำคัญค่ะที่สะดุดตามากๆก็คือแหวนเพชรนี่บอกเลยค่ะว่าแหวนเพชรที่เขาตีตาจองนะคะ
อืม ครับ
ก็คือประมาณห้ากะรัตแล้วไม่ได้มีแค่วงเดียวมีสองวงไปเลยค่ะคุณค่ะนี่นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศสุดแสนจะอบอุ่นนะคะ
ครับ ครับ
ที่เขาคุกเข่าขอแต่งงานกันไปนะคะ
อืม นี่
อืม
เป็นโมเมนต์ณเวลานั้น
อือหือ
อ่ะ ดูสักนิดนึง
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด นะคะ เมษายนที่ผ่านมานั่นเองนะคะ
เออ
ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เขานำมาเล่าให้เราได้ฟังแบบนี้เป็นภาพนะคะ เรียกได้ว่าหวานทะลุจอ
อืม
ไม่ต้องมีคำบรรยายหรือแคปชั่นใดๆก็ตามนะคะนี
อืม คือเป็น เป็น่แบบว่าเรียบๆ คือเป็นฉากที่เขาคงมีความฝันที่แบบว่าอยากจะขอแต่งงานแบบนี้แหละ
อืม
แล้วก็ข้างหลังเป็นวิว
ค่ะ อือหือ
สวยๆ โอ้ เห็นแล้วก็
แฮปปี้เนาะ
ชื่นใจเนาะ
ใช่ค่ะเนี่ยไงเป็นคิมเราก็แบบว่าโอ้โหน้ำตาแตกเหมือนกันนะคะ
อืม
ก็เป็นภาพบรรยากาศสุดแสนจะน่ารักที่เรานำมาฝากกันในวันนี้และที่สำคัญคู่นี้คู่สักขีพยานนี่เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายๆคนก็ลุ้นเหมือนกันนะว่าเอ๊ะจะมี
อ้าว ครับ
mission ขอแต่งงานแบบนี้เมื่อไหร่นั่นนะคู่ เอ็น วายเอ็ม
อืม
เค เขาขอไปเรียบร้อยละเอ็น
อืม
วาย ว่าไงบ้างคุณ
เอ็น วาย เนี่ยคือหมากปริญเขาก็บอกว่าลุ้นสิ
อืม
ลุ้นอยู่แล้ว <chuckles> อยากจะให้คู่นี้เนี่ยเขาได้ขอแต่งงานผมเชื่อว่าหมายถึงตัวหมากเนี่ยเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าตัวทั้งณเดชน์แล้วก็ญาญ่าเนี่ยเดี๋ยวต้องมีโมเมนต์แบบเราแน่ๆแล้วณเดชน์เนี่ยต้องทำการปฏิบัติลับเหมือนเราในไม่ช้าตอนนี้อาจจะกำลังคิดแผนอยู่
<laughs> ตัวหมาก อืม ใช่ อา อาจจะกำลังคิดแผนอยู่เหมือนกันเพราะว่าคู่นี้เขาก็คบหาดูใจกันมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะคะก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่แฟนๆก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่คู่
เออ ครับ
เอ็น วาย จะมีข่าวดีบ้างเอาอย่างนี้ดีกว่าเราเล่านี่มันอาจจะยังไม่ถึงรสถึงชาติ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวให้หมากอ่ะเขาพูดถึงความรู้สึกให้เราได้ฟังกันดีกว่าค่ะ
เอ็ม เค complete แล้ว เหลือณเดชน์ญาญ่าผมเชื่อว่าก็เขาก็คงคุยกันแล้วแหละเนาะเออก็ก็อย่างที่ก็ตามนั้นอ่ะเขาก็คงคุยกันแล้วก็มีมีกำหนดของเขาแล้วผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็รอลุ้นกับ เอ็น วาย แล้วกันนะครับผม
เราเชียร์เพื่อนเราไหมเร่งเพื่อนเราไหม
แน่นอนแน่นอนก็ถามอยู่ว่าเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าจริงๆคู่นั้นเขาก็แบบโอ้นานคบกันนานหลายปีแล้วหลายปีแล้วก็เป็นคู่ที่ประสบความสำเร็จแล้วก็น่ารักแล้วก็ทุกอย่างมันก็ก็ก็ดีไปหมดแล้วอะตอนเนี้ยนะ
เออหรือบอกณเดชน์มาว่าให้เชียร์ตามเรามาเลย
<laughs> <laughs> ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบก็แล้วแต่เลยเอาที่สบายสบายนะเออเพราะว่าตัวผมเองก็อย่างที่บอกไปก็คือเราคุยกันมานานมากเอาจนกว่าที่จังหวะที่มันสบายที่มันพร้อมจริงๆอ่ะมันใช่แหละอืม
อย่างหลายคนก็แซวเนอะอยากให้ เอ็ม เค เอ็น วาย แต่งแพ็คคู่ไปเลย
พร้อมกันเลยเหรอเฮ้ยจริงเดี๋ยวเลือกงานไม่ทันนะ <laughs> เออเอาเอาห่างๆกันบ้างก็ได้ห่างๆกันบ้างก็ได้นะฮะไม่ต้องรีบหรอกไม่ต้องรีบ
แต่ก็เชียร์อยู่
เชียร์อยู่เชียร์อยู่เขาเขาเหมาะสมกันอยู่แล้วครับ
นี่ไง
จะเป็นมิติใหม่เนาะสำหรับการที่ถ้าณเดชน์เนี่ยขอญาญ่าแต่งงานแล้วก็หมากคิมก็รอณเดชน์ญาญ่าแล้วก็มาแต่งงานวันเดียวกัน
อืม อืม เป็นมิติใหม่ของวงการบันเทิง แต่อย่างที่หมอกไอ้หมากหมากเขาบอกนะคะ
<laughs>
ว่าจริงๆแล้วเรื่องแบบนี้มันเร่งมันรีบกันไม่ได
อ่าถูกต้อง
้ เอาที่สะดวกนะคะ ยังไงแฟนๆก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็อยากจะเห็นภาพความหวานของคู่
อืม
เอ็น วาย เหมือนกันนะคะ
ไม่ได้กดดันนะฮะแต่เชียร์อยู่ครับผม <laughs>
อืม <laughs> แต่รออยู่ เอางี้ดีกว่าคู่นี้ไม่ต้องรอ เพราะว่าแต่งงานมีลูกแล้วแต่ก็ยังค่งหวานต้นแบบเสมอต้นเสมอปลายมากๆ
ครับ ใช ครับผม
นั่นก็คือใบเตยสุธีวันแล้วก็แมนพัฒนพลนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ โอ้โห ลูกสาวกำลังน่ารักเลย
อืม
น้องเวทมนต์นี่นะคะก็ไปงานกัน
ครับ
เราก็ตามไปสัมภาษณ์กันถึงความหวานของทั้งคู่ จริงๆแล้วอ่ะตั้งแต่แต่งงานตั้งแต่คบกันคู่นี้นะคะเขาอ่ะสัมภาษณ์ทีไรนะ พอพูดถึงกันนะก็คือมีแต่ความหวานตลอดแล้วก็มีการอ่ะหอมแก้มกอดกันนะถือว่าเป็นปกติธรรมดาของครอบครัวนี้เลยเป็นการแสดงความรักของทั้งครอบครัวนั่นเองนะคะ
อืม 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 ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าแต่ละครอบครัวเนี่ยเขาก็มีการแสดงความรักที่แตกต่างกันไป
ใช่ ใช่
บางคนบางบางครั้งเขาก็แค่พูดคุยคิดถึงอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงความรักแล้วแต่นี่มีการกอดกันหอมนู่นนี่นั่นนะฮะเวลาเขาว่างพร้อมกันทั้งคู่เนี่ยเขาจะไปเติมความรักที่ต่างจังหวัด
อืมอืม อืม อา
นะหาหาหาที่ไปพักผ่อนอะไรอย่างนี้นะฮะแต่พอถามถึงคุณพ่อคุณแม่วัยรุ่นนะฮะที่มีปัญหากับการดูแลเลี้ยงลูกสาวบ้างหรือเปล่านะฮะเพราะน้องเวทมนต์เนี่ยก็วัยเกือบสองขวบก็อาจจะมีแบบความซนๆบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ
หาทริปหาทริป อือฮึ อ๋อ กำ ใช่กำลังซนเลยนะคะ
นะฮะทั้งคู่บอกว่าชิลมาก
อา
คือแบบว่าการดูแลรักษาดูแลเลี้ยงนะฮะเจ้าตัวเนี่ยก็คือปกติไม่ได้ประคบประหงมอะไรนะฮะก็คือคอยสั่งสอนในทุกๆเรื่องที่น้องเจอปัญหานั่นเอง
อือฮึ ใช่ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ทั้งแมนแล้วก็ใบเตยเขาบอกกับเรามานะคะว่าจะไม่หลุดพูดคำหยาบคายต่อหน้าลูกเลย
อืม อันนี้คือดี
เพราะว่าเขาเชื่อว่าถ้าหากว่าเราอ่ะพูดอะไรไปหรือว่าเราทำตัวยังไงลูกๆเขาก็จะซึมซับหมดนะคะ
อืม เพราะฉะนั้นเลยแก้ไขปัญหาด้วยการ
ไม่พูดคำหยาบต่อหน้าลูก
ไม่พูดคำหยาบแต่ใช้เสียงสอง
เสียงสองเสียงสามอ่า
<laughs> เออ
เวลาที่พูดกับลูกนะคะ อย่างพี่แมนเนี่ยเห็นเข้มๆแบบนี้นะคะ
อืม
อยู่กับลูกคือก็คือละลายอ่ะ เสียงสองเสียงสามใส่น้องเวทมนต์นะคะนี่น่ารักมากๆเลยค่ะเอางี้ดีกว่า
<laughs> ครับ อืม ครับผม
เดี๋ยวเราไปเราก็อยากจะฟังเหมือนกันนะ ว่าเวลาที่พี่แมนเห็นเข้มๆแบบนี้
อืม
หรือว่าใบเตยเปรี้ยวๆแบบนี้เสียงสองเสียงสามจะเป็นยังไงคะ
อืม อืม
ไม่ค่อยพูดนะครับ เพราะว่าเราจะพูดกับลูกเพราะมาก
น้อยมาก อืม
เราจะรู้สึกว่า โอ้ยยิ่งผมนี่แบบแต่ผมเป็นคนเถื่อนนะแต่ก่อนอะแต่ผมก็รู้สึกว่าลูกสาวอะแม่มอแบบไม่ต้องห่วง
เสียงสองเสียงสามต้องมา
ไม่ต้องห่วงครับ ทำอะไรคะลูกอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นคนแบบ เอาจริงๆแบบชอบการพูดเพราะพูดจาดีกับลูกมากๆอยู่แล้ว เพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราพูดแบบไหนอะเด็กเขาก็จะเป็นแบบนั้น
เขาจะจำ
อืม ต้องระวังไหมครับพ่อแม่
อืม
ระวังครับแม้กระทั่งการกระทำด้วย
ระวัง
เราจะไม่เล่นกันแบบว่าทำเป็นตีทำอะไรเราลูกเขาจำหมดอะตอนเนี้ย
ใช
เพราะฉะนั้นเราก็จะแบบ
่
เราก็พยายามจะอบอุ่นที่สุด เราก็พยายามแบบใจเย็นๆ ไม่ได้นะคะ อันนี้เล่นไม่ได้ก็ no no อะไรเงี้ย ดูในคลิปผมได้ ผมก็จะค่อยๆสอนใบเตยก็จะค่อยๆสอน
คือจะเห็นพ่อแมนแบ๊วเลย
แบ๊วมาก
แบ๊วแบ๊วครับแบ๊วในโหมดแบ๊วเดี๋ยวจะกลับมาแล้วจะกลับมาเฟี้ยวแล้วทำรายการใหม่แล้ว
เออ
นี่นะคะก็เป็นความน่ารักของครอบครัวนี้ แต่ทีนี้เราไปอัปเดตอาการของใบเตยกันหน่อยดีกว่า วันก่อนเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มนะคะ ทางทางคุณพ่อแมนเขาก็โพสต์ภาพนะคะ แล้วก็เป็นภาพนี้เลยกำลังอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
อืม
ซึ่งแอดมิดเรียบร้อยแล้วนะคะ มีอาการปวดซีกซ้ายชาตั้งแต่หัวไหล่จนถึงส้นเท้าเลย เขาก็เลยทำการเอ็กซเรย์ค่ะ กระดูกสันหลังแล้วก็เตรียมทำ เอ็ม อาร์ ไอ ทั้งตัวเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเบื้องต้นค่ะ มีอาการหัวไหล่อักเสบบวมช้ำคุณหมอบอกมาแบบนี้ก็คือว่าอาการไม่ได้หนักมากไม่ได้อันตรายแต่ยังไงก็ตามเป็นกำลังใจให้เนาะขอให้ใบเตยหายไวๆนะคะ
อืม ครับผม หายไวๆเนาะ
อืม ใช่นะคราวนี้ค่ะเราไปที่ของสาวหล่อกันบ้างนี่เป็นเดือน Pride Month ไงฮะ
อาถูกต้องนะครับผม
เออตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นมาจนถึงวันที่สามสิบก็คือเป็นเดือนของที่เรียกได้ว่าเป็นการให้พวกเราเนี่ยกลุ่มหลากหลายทางเพศ
อา อะฮะ
ได้มีความภาคภูมิใจนะคะน้องติ๊นาค่ะวันก่อนนะคะวันที่หนึ่งเลยเนี่ยเขาก็มาเดินแบบแฟชั่นโชว์นะคะที่ลานหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์กับรันเวย์คุณผู้ชมเห็นไหมเป็นรันเวย์สีรุ้งที่ว่าเป็นสัญลักษณ์ของ
ครับนี่ ครับ อือฮึ อือฮึ อืม ครับ
Pride Month นั่นเอง
อืม
ยาวถึงสี่สิบเมตรเลยจ้า
อื ม นะ คือช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าติ๊นาเนี่ยเขาก็มีงานแสดง
อืม
มีช่องยูทูบตัวเองนะฮะ แล้วก็ขยัน
ค่ะ
cover เพลงอีกนะฮะ ซึ่งมาในวันนั้นเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสได้ถามเขานะครับ
ค่ะ
เรื่องของเรื่องข่าวลือข่าวเมาส์หนาหูนะฮะ
อืม
ว่าเธอกำลังจะเตรียมขึ้นเขียงให้คุณหมอผ่าตัดหน้าอกเนี่ยที่ติดตัวมา สามสิบเอ็ด ปีเนี่ยเพราะอยากจะเป็นหนุ่มหล่อแบบสมบูรณ์แบบนะครับ ซึ่งก็ถามว่าอ่ะผ่าตัดเมื่อไหร่
ค่ะ
ติ๊นาตอบชัดเลยว่าช่วงนี้ขอเบรกก่อน แต่คือไม่ได้ติดเรื่องอะไรนะ
อืม
คือเขาพร้อมมากๆนะฮะ แต่ติดอยู่อย่างเดียวคือมีเพื่อนสนิทเนี่ยเป็นหมอดู แล้วก็ทักมาว่า
อืม ค่ะ
ช่วงนี้อย่าเพิ่งผ่าตัดอะไรนะ เพราะจะมีแผลเป็นใหญ่มาก แล้วก็รักษาไม่หาย
อ๋อ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเอาราหูเข้า
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าเฮ้ย ตอนนี้ขอเบรกก่อนดีกว่า เพราะว่าเชื่อหมอดูมากกว่าหมอสัน
มันเป็นความสบายใจของเขา
<laughs> เออ
เอางี้เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของติ๊นากันหน่อยนะคะว่าตอนนี้ความพร้อมอะไรยังไงแล้วหมอดูทักแบบนี้เราต้องเบรกเลยไหมจ๊ะ
อยากตัดคือเนี่ยพี่ดูสิมันแบบ เอ้ย จริง ๆ มันก็มีบ้างนิด ๆ หน่อย ๆ นะ จริง ๆ แต่ว่าอยากอยากตัดเพราะว่ามันเราใส่เสื้อลงเสื้อในมันก็ร้อนอึดอัดเมืองไทยมันร้อนนะคะ แต่ <laughs> ตอนนี้มันไม่ได้จริง ๆ เพราะว่าเราสายมูค่ะ เราไปดูดวงมาหมอดูทักบอกว่าอย่าเพิ่งทำให้พักพับโปรเจกต์ไว้ก่อน เพราะว่าช่วงนี้ราหูเข้า
คือไม่ได้เชื่อหมอสันแต่เชื่อหมอดู
เชื่อหมอดู หมอสันบอกทำได้เลย เงินพร้อมใจพร้อมเราทำได้ค่ะ แต่ว่าหมอดูบอกว่าเบรกก่อนพักก่อนค่ะ คุณติ๊นาพักก่อนค่ะเงี้ยราหูอมไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แสดงว่าเกิดถ้าเกิดจะผ่าจริงๆต้องไปดูฤกษ์ดูยามอีกรอบนึง
<laughs> เออ ใช่ต้องไปดูอีกรอบต้องไปดูฤกษ์แน่นอน
เกิดผ่าปุ๊บอาจจะได้เห็นแบบว่าเปลือยอก
อาจจะไม่โชว์ข้างหน้าขนาดนั้นอาจจะเปลือยหลังได้ <laughs> ฝากหมอดูช่วยเร่งดวงหนูหน่อยเพราะว่าเมื่อไหร่หนูจะทำได้
เตรียมความพร้อมยังไงบ้างการที่จะผ่าตัดหน้าอก
จริง ๆ คือก่อนจริง ๆ ไม่ไม่ได้ ยังไงดีอ่ะมันมันก็ทำไม่ได้เนอะไปพบแพทย์อ่ะเขาก็แนะนำว่าว่าเรามีเป็นหน้าอกผู้หญิงอะนะมันก็คือไขมันก็ต้องไปเล่นแบบกล้ามหมายหมายถึงว่าเข้าฟิตเนสไปแบบเล่นให้มันเล่นเล่นอกให้มันกระชับ firm ขึ้นเพื่อให้มันเหมือนอกอกสวยเหมือนอกผู้ชายอะไรเงี้ยจะได้แบบเวลาทำหน้าอกมันก็จะได้ตัดแบบง่ายหน่อยอะไรเงี้ยทำออกมาแล้วทรงสวย
เข้าใจได้นะในเรื่องของการทำนายทายทักต่างๆเพราะมันเป็นเรื่องของความสบายใจเพราะนี่ก็ถือว่าเป็นการผ่าตัดใหญ่เลยนะอ่ะก็อยากจะให้ออกมาดีที่สุดนั่นเองนะคะ
อืมอืม ครับ อืม ครับผมอ่ะไปกันต่อดีกว่านะครับอีกหนึ่งหนุ่มนะครับที่บอกเลยว่าช่วงนี้งานเขาเยอะมาก
อืม โอ้โหปัง
นะฮะ ปังจริงๆนะฮะกลัฟคณาวุฒินั่นเองนะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็ได้ออกอีเวนต์โชว์ตัวมีงานออนไลน์มีงานแสดงคิวเต็มเจ็ดวันเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็มีงานละครนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
กับเจนนี่
อา
งานภาพยนตร์กับแอนทองประสมด้วยนะฮะซึ่งกำลังถ่ายทำอยู่ทั้งสองเรื่องพร้อมๆกัน
โอ้โฮ
นะครับโอ้โหกลัฟบอกเลยว่าช่วงนี้งานเยอะพักผ่อนน้อยนะฮะก็นอนได้มากสุดเนี่ยก็ สี่ถึงหก ชั่วโมงเองนะฮะจนเจ้าตัวเนี่ยแซวตัวเองอะนะ
อืม เออ
บอกว่าเอ้ยทำงานเหมือนติดหนี้เลย
<chuckles> อันนี้เขาแซวตัวเองนะเราไม่ได้ไปแซวเขานะเออ
เออเออ เออครับผม
เนาะ
คือช่วงนี้ก็มีคนทักอีกว่าเอ้ยทำไมดูโทรมจังนะฮะคือตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ยังแข็งแรงไม่ได้มีอาการป่วยอะไรนะครับก็สามารถลุยงานได้อีกนะฮะ
อา ค่ะ อาแล้วก็เรื่องที่แฟนๆเนี่ยแฟนคลับของกลัฟนะคะชอบปั่น Twitter เพื่อที่จะได้แบบเออน้องกลัฟอะจะได้เห็นเขานะจะได้มาทักทายกันหน่อยนะคะเจ้าตัวเขาก็บอกว่าโอเคไม่ได้ติดอะไรเพราะว่าก็อยากจะสื่อสารกับแฟนๆอยู่แล้วนะคะก็คือเป็นคนที่ดาราถึงแม้ว่าจะงานปังขนาดไหนพักผ่อนน้อยขนาดไหนก็อยากจะเจอแฟนๆอุ๊เดี๋ยวไปฟังเสียงกลัฟให้ชื่นใจหน่อยค่ะ
เออเออเออ ให้ เออ ครับ อืม อืม เออ
มีแล้วครับผมตอนนี้ก็มี plan ไปประมาณ สองถึงสาม ประเทศแล้วครับ ก็มีทั้งไปจัด fan meet ก็มี แล้วก็มีไปทำงานด้วยก็มีครับ รอถ่ายเอ่อมัดหัวใจยัยซุปตาร์ให้จบก่อนสักเรื่องหนึ่งครับผมแล้วก็อาจจะค่อยมาเคลียร์กันที่หลังว่าจะไปในช่วงวันไหนอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็มีคนทักเยอะเหมือนกันแบบดูดูเพลียๆง่วงๆนะก็ใช่ครับ น้ำหนักลดไหมช่วงนี้ก็อาจจะมีลดนิดหน่อยครับ ก็ผอมลงครับอ่ะใช่ครับทำงานเหมือนเป็นหนี้ครับ ตอนนี้ก็ยังสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ครับ แต่ว่าก็จะพยายามรักษาสุขภาพให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่านี้แล้วกันครับ
ช่วงนี้พักผ่อนน้อยเพราะว่าต้องเทคิวทั้งละครแล้วก็หนังด้วยนะคะแล้วก็งานแฟนมีตในเอเชียต่างๆก็มีหลายที่ติดต่อมาแล้วนะคะกราฟเขาก็บอกว่าให้คิวงานละครกับหนังเนี่ยซาซาลงก่อนนะคะมีแน่นอนนะคะแฟนๆใช่แล้ว
ครับ อืม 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 ให้มันหลวมๆหน่อยคิวหลวมๆมันจะได้มีการวาง plan วันในการที่ไปต่างประเทศได้ บินไปนู่นไปนี่ไม่เจอแบบว่า
อืม
fan meeting ต่างประเทศ
ค่ะแฟนๆก็รอกันได้นะสำหรับความน่ารักของหนุ่มกราฟนะคะแต่ที่ไม่ต้องรอเมาท์มอยซอยเก้าของเราค่ะคุณขาวันนี้นะคะบอกเลยค่ะว่ามีศิลปินมาฝากเพลงฝากใจกันอีกแล้วจ้ะ
ต่างชาติ
เมามอย หอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
ก็แค่มีเธอข้างข้างกาย หัวใจของฉันก็ชุ่มช่ำ
แฟนๆสายวายกดฟังวนไปจ้า ก็คู่จิ้นเคมีดีก้าวหน้าเทอร์โบ ขอจับมือควงคู่ทำซิงเกิลร่วมกันแล้วกับเพลง แค่มีเธอก็ so good เพลงส่งพลังบวกมอบให้แฟนคลับที่คอยสนับสนุนและอยู่ด้วยกันมาตลอด รับชมรับฟังได้แล้ววันนี้ทุกช่องทางเลยจ้า ดีดี
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ